เราก็ต้องขอแสดงความเสียใจแล้วก็ขอร่วมไว้อาลัยนะคะ ให้กับพี่ตั้วศรัณยูวงษ์กระจ่างค่ะ ซึ่งข่าวนี้ก็ได้สร้างความตกใจแล้วก็เสียใจให้กับคนในวงการบันเทิงเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ พี่ตั้วค่ะเสียชีวิตด้วยวัย 59 ปีนะคะด้วยโรคมะเร็งตับค่ะ ซึ่งเมื่อช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้นะคะพี่เปิ้ลหัทยาภรรยาค่ะ ก็ได้โพสต์ภาพลงใน IG พร้อมข้อความอยากให้เวลาเดินช้าๆ ขอเวลาสักหน่อยค่ะ หลังจากนั้นเวลา2 ทุ่มนะคะ ก็มีข่าวว่าพี่ตั้วเสียชีวิตแล้ว คนในวงการบันเทิง รวมไปถึงคนที่เคยร่วมงานนะคะ ได้เข้าไปแสดงความเสียใจ แล้วก็ร่วมไว้อาลัยในใต้ภาพของพี่เปิ้ลกันอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ
ก็มีคนบันเทิงหลากหลายคนนะคะที่โพสต์ภาพไว้อาลัยให้กับพี่ตั้วด้วยค่ะเพราะว่าพี่ตั้วเนี่ยอยู่ในวงการบันเทิงมาร่วม 40 ปีนะคะแล้วก็มีผลงานที่ชื่นชอบของแฟนๆทั้งละครภาพยนตร์และละครเวทีมากกว่า 100 เรื่องค่ะส่วนละครกับช่อง 3 นะคะก็มีอยู่หลายเรื่องเลยทีเดียวค่ะซึ่งเป็นที่รู้จักนะคะอย่างเช่นเก้าอี้ขาวในห้องแดงรัตติกาลยอดรักรอยมารและวนิดาค่ะก่อนที่ในช่วงหลังนะคะพี่ตั้วก็จะผันตัวมาเป็นผู้กำกับการแสดงค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะคะพี่ตั้วศรัณยูล้มในกองถ่ายค่ะทำให้กระดูกหักจนต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนะคะซึ่งฝนเองค่ะก็ได้เป็นตัวแทนรายการโต๊ะข่าวบันเทิงนะคะไปเยี่ยมพี่ตั้วค่ะซึ่งจากข้อมูลนะคะก็บอกว่าในช่วงที่พี่ตั้วล้มเข้าโรงพยาบาลนั่นแหละค่ะได้มีการเจาะกระดูกแล้วก็ตรวจพบมะเร็งที่ตับหลังจากนั้นพี่ตั้วเองก็เข้ารับการรักษาด้วยวิธีเคมีบำบัดนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะก็มีพิธีบำเพ็ญกุศลศพพี่ตั้วที่วัดนาคปลกศาลาเศรษฐีภาษีเจริญนะคะ ซึ่งพิธีรดน้ำนี่ทางครอบครัวขอเป็นการภายในเฉพาะครอบครัวญาติแล้วก็เพื่อนสนิทค่ะส่วนเวลา 5:30 นนะคะพี่เปิ้ลหัทยาและครอบครัวให้สัมภาษณ์พร้อมกันแค่ครั้งเดียวนะคะส่วนพิธีสวดพระพิธรรมศพค่ะ มีไปจนถึงวันที่ 17 มิถุนายนนะคะฌาปนกิจวันพฤหัสบดีที่ 18 มิถุนายนเวลา 5 โมงเย็นค่ะ
แสดงความเสียใจด้วยนะคะ